สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง กลับบ้านกันจ้า กลับบ้านกัน มาหาหมอจ้ามื้อนี้ เอ่อ คุณหมอนัด นัดตรวจเลือด ตรวจเลือด เอ่อ <laughs> เอ๊ะ อาจจะได้ บ่ได้อ่านข้อความเด้อขับรถ ตรวจเลือดที่ เอ่อ มีอาการภูมิแพ้เนาะจ้า มีอาการภูมิแพ้ มัน มันขึ้นตาแล้วบัดนี้มันทรมานเดะพี่น้อง ถ้าเป็นตอนเป็นน่ะ คนเป็นถึงจะรู้เนาะ คนบ่เป็นบ่รู้อาการดอกเนาะพี่น้องจ๋า ก็ขับรถกลับบ้านจ้ะ กลับบ้านเรา ก็เจาะเลือดไว้ เดี๋ยว เอ่อ รอผล ฟังผลอาจจะนาน เพราะว่ามันบ่คือตรวจเลือด เลือดแนวอื่น หมอเพิ่นบอกประมาณนี้ ก็คืออาจจะช้าจักหน่อย แต่ว่าก็รอฟังผล เขาก็สิส่งผลมากับอีเมลเนาะจ้ะเนาะ ก็คือบ่ได้เข้ามาฟังผลอีกรอบหนึ่ง ก็จะเป็นการ เอ่อ ฟังผลกับอีเมลเรา คือผลจะออกทางอีเมล บ่ได้แวะซื้อของก็สิกลับบ้านเลยจ้ะ ตรวจเลือดแล้วก็สิกลับบ้านเลย ตอนแรกบอกลุงว่าอาจจะไปเก็บเห็ด บอกบ่ บ่ไหวเมื่อย ก็มื้อวานนี้ก็มาหมดมื้อแล้ว มื้อวานนี้ก็ไป ไป เอ่อ ไปเมืองหลวงเนาะจ้ะ ไปเมืองหลวงไปเฮ็ด เอ่อ พาสปอร์ต ไปเฮ็ดพาสปอร์ต ไปเมืองหลวง ตอนนี้ก็คืออยากกลับบ้านแล้วพักผ่อน เมื่อยนำ บ่ได้เตรียมอุปกรณ์มานำ ก็สิกลับบ้านเนาะจ้ะ กลับบ้านไปพักผ่อนดีกว่า ผู้ใดเข้ามาแหน่แล้ว ขอบคุณเด้อจ้าที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้าเนาะ บ่ได้เฮ็ดคลิปตั้งหลายมื้อจ้า เพราะว่าหลายอย่างหลายอาการเหลือเกิน บ่เลยบ่มีเวลาจะเฮ็ดคลิปเนาะจ้าเนาะ ก็คิดว่า เออ ก็พักผ่อนเป็นการพักผ่อนไปในตัวนำ เอก็เลย โรงเรียนหยุดนำจ้า ก็เลยแบบถือเป็นการพักผ่อนไปเนาะจ้า บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อ คิดฮอดกันบ่น้อพี่น้อง ก็คือนี่ล่ะ เพราะว่ามัน พอดีอาทิตย์นี้อะบ่ได้มีการเรียนการสอนเนาะจ้า เอ๋บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ เอ๋ก็เลยแบบทำจัด จัด จัดระบบ เอ่อ ต่างต่าง ธุระต่างต่างให้มันลงภายในอาทิตย์นี้ ก็เลย ก็ได้ตาม ตามใจเจ้าของอยู่ ถูกใจอยู่จ้า เอ่อ จั่งเช่น ได้ไปเฮ็ดพาสปอร์ต แล้วก็ได้ ได้มีการได้ไปหาหมอตรวจเลือดเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าจริงจริงแล้วเอ๋น่ะ ตอนนี้ตาดีขึ้นแล้ว แต่เพียงแต่ว่าเอ๋ก็ขอหมอว่า อยากรู้ว่าเราแพ้หยัง แพ้หยังกันแน่ แบบเอาแบบ ก็เลยให้หมอน่ะเอาเลือดไปตรวจเนาะจ้าเนาะ เอาเลือดไปตรวจ ลืมบอกหมอ อั่น ตรวจกรุ๊ปเลือดให้นำ รู้แต่ว่า เอ บี แต่ว่าบ่รู้ว่า เอ บี บวกหรือ เอ บี ลบ จำบ่ได้ ขับรถกันพี่น้อง ไป ไกลอยู่เดะบ้าน ขับไปเรื่อยเรื่อย <chuckles> ขับรถกลับบ้าน ไฟแดง ติดไฟแดง ตอนแรกว่าสิไปเก็บหมากแอปเปิลตั่ว ลืมบักแอปเปิลน้อย ลืมเลย ขับรถกันพี่น้อง อากาศก็ ตอนนี้อากาศก็ หนาวแล้ว โอ๊ย บักแอปเปิลน้อยเต็มเลยพี่น้อง <chuckles> อยากได้ อยากกินบักแอปเปิลน้อยสีเหลืองน่ะ มันแซ่บ มันคือบักทันเลยจ้ะ มันคือรสชาติเหมือนพุทราสามรสน่ะ คือกันเลย มื้อวานเข้าไปเมืองหลวง โอ๊ย ไปเห็นนั่นอยู่ริมถนนเขาแหม ก็หนหวยอยากลงไปเก็บ <chuckles> ลุงบ่ให้เก็บ ลุงบ่ให้ไป มามาผู้ใดอยากขับรถก็มาเด้อ เออาจจะบ่เห็นคอมเมนต์เนาะจ้ะ เออาจจะบ่เห็นคอมเมนต์เด้อ เอขอโทษขออภัยเด้อ เป็นโดนแล้วที่บ่ได้ บ่ได้ เอ่อ บ่ได้มาไลฟ์สดแบบนี้นะจ๊ะ ขับรถไลฟ์สดนี่มันก็อ่านคอมเมนต์บ่ได้อยู่แล้วล่ะ รู้อยู่ แต่ว่าก็อยากลองเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ บ่ได้ เอ่อ เอก็สิบอกว่าเอบ่ได้เฮ็ดคลิปมาสองสามมื้อเนาะ เอก็อยากรู้ว่าสิมีคนคิดฮอดเอบ่ บุ้ย <chuckles> คิดถึงป้าเอกันไหมพี่น้องจ๋า อาการก็ดีขึ้นมากๆแล้วตอนนี้ เอ่อ ตอนนี้ต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีเด้อพี่น้อง งามงาม อยากเห็นนำอยู่ เห็นบ่ทางหลังก็สิออกสีเหลือง สีส้ม บางต้นก็ออกสีส้ม เพราะว่าใบเพิ่นร่วงเนาะ ใบเพิ่นร่วง ขับตาม มันขับตามรถอันนี้ ขอบคุณเด้อจ้า ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ถ้าไปหาช้าก็อย่าว่ากันเด้อ เดี๋ยวไปฮอดบ้านนี่ก็จะทำการ ตามไปคอมเมนต์เพื่อนๆเนาะจ้ะ ตามไปสำหรับไผที่มาแล้วที่ทันได้ไปหาเนาะ อาทิตย์นี้ก็มีว่างแล้วล่ะ มื้อนี้ก็จะเริ่มเฮ็ดงานบ้านนำ ซักผ้าอิหยังพวกนี้เนาะ บ่ได้เฮ็ดเลย หยุดเสาร์อาทิตย์เมื่อกี้นี่ก็ไปเฮ็ดงาน แล้วก็มื้อวาน มื้อวันจันทร์ก็มีนัดติวเฮ็ดการบ้านกับ เอ่อ เพื่อนเนาะจ้ะเนาะ สามสาว แล้วก็มื้อวานก็บ่ได้อยู่เนาะจ้ะ มื้อวานนี่ก็ไปเฮ็ดพาสปอร์ต มาฮอดบ้านก็ค่ำ ลุงก็หิว ก็เลยได้เฮ็ดต้มข่าไก่กับลาบหมูว่าซั้น เออ สิกินอาหารไทย ฝรั่งกินอาหารไทยมื้อวานนี้ ก็เลยได้เฮ็ดต้มข่าไก่ให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ กับลาบหมู ลุงก็เออแฮปปีจ้า กินแซ่บกินนัวเลาถูกใจเลา เอขับรถแซงรถคันนี้บ่ได้ โอ้ รถหลายอยู่พี่น้อง รถเยอะ ก็ต้องทำใจแซงเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นขับ รถคันนั้นขับ เอ่อ เป็นรถแทรกเตอร์นะ เป็นรถแทรกเตอร์ก็ต้องขับแซง บรรยากาศดีมากพี่น้อง ใบไม้นี่กำลังเปลี่ยนสีจ้า เป็นสีเหลืองสีส้ม สวยมากๆเลย ก็อยากให้เห็นนำ ทางหลัง <chuckles> สวยมาก รถเยอะช่วงนี้ คนบ่ได้เฮ็ดงานดอกพี่น้อง แต่ส่วนมากก็จะเป็น เอ่อ เอ่อ เขา อั่น เขาหยุด holiday กันนะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลย หยุด holiday เนาะ โอ๊ย เมื่อย อยากนอน นอนตื่นตั้งแต่หกโมง นอนตื่นหกโมงเช้า แล้วก็ไป เอ่อ นอนตื่นหกโมงเช้าแล้วเอก็ฟ้าวเตรียมตัวออกมาเนาะพี่น้อง ออกมาเพื่อที่จะไปเฮ็ดไอ้นี่ให้มันแล้วเนาะจ้ะ ไปเจาะเลือดเนาะจ้ะ ทันได้กินฮอดข้าวเช้า กลับบ้านจั่งสิไปหากินข้าว ก็เลยตัดสินใจว่ามื้อนี้ก็คือกลับบ้านก่อน พักผ่อนนำ เมื่อย ฮอดบ้านแล้วค่อยว่ากัน กลับบ้านไปกินลาบหมู ลุงเฮ็ดลาบ เอ่อ เอเฮ็ดลาบหมูให้ลุงกินมื้อวานนี้เนาะจ้ะ กลับบ้านไปเฮ็ดลาบ ไปกินลาบหมูต่อ โดนแล้วบ่ได้ขึ้นไลฟ์สดเนาะจ้าพี่น้อง บ่ได้ไลฟ์สดโดนแล้ว จะลองไลฟ์เบิ่งจนฮอดบ้านเนาะจ้าว่าจะได้จักนาทีเนาะ จาก เอ่อ จากที่ไปหาหมอ จากโรงหมอเนาะจ้า เป็น เอ่อ เป็นคลินิกหมอที่ไปเฮ็ด ที่เอไป เอ่อ หาหมอเจาะเลือดเนาะ เป็นคลินิกหมอ พระอาทิตย์ก็สวย สวยมาก มื้อนี้สายสายมาอากาศก็คงจะโอเคอยู่ดอก มีหนึ่งคน ผู้ใดน้อ <chuckles> ผู้ใดน้อจ้า แสดงตัวแหน่เด้อ อ๋อ มันสุด ๆ ไปเลยทรมาน แม่น มันคัน มันคันเดะ อะ คัน คันจนว่าตาแดง พอเราขยี้มันก็ช้ำไปหมด ขยี้มา ใช้เวลาขยี้มาโดน ช้ำไปหมดเลย จนแบบว่า จนลุงเลาก็จ่มว่าบ่ยอมไปหาหมอ เราก็คิดว่า เออ เดี๋ยวกินยาเดี๋ยวมันคงเซา อิหยังแบบนี้ไง เขาก็เลยบ่ได้ไปหาหมอ ลุงเลาก็จ่มว่าบ่ไปหาหมอ บางเทื่อเราก็บ่อยากขาดเรียนไปหาหมอจั่งซี้นะ ถ้าขาดเรียนไปเราก็บ่ทันเรียน บ่ทันหมู่จั่งซี้แหม ก็เลยบ่อยากขาดเรียนไป แต่ก็ แต่ลุงเลาก็ เอ่อ พอเขาไปหาหมอนั่นล่ะ เขาไปหาหมอเองแหละ มื้อวันพฤหัสที่แล้ว หาหมอแล้วหมอก็ หมอเลยให้ ให้ยาหยอดมา แต่ว่ามันเป็น เป็นยาหยอดแบบที่มีแล้ว แต่ก็เอา เพราะว่าอยากรู้ว่าใช้อัน อันที่เรามีอยู่แล้ว มันบ่ทันได้หมดอายุเดะ เพราะว่าสั่งมานั่นก็ซื้อมาแต่ ซื้อมาแบบว่ายาหยอด มันสิเป็นแท่งน้อยน้อย เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง ยาหยอดมันสิเป็นแท่งน้อยน้อย คือเราบีมาใช้เทื่อละอันเดียวจั่งซี้นะ เรา มันสิบ่ได้เป็นหยอดเป็น เป็นกระปุกใหญ่เดะ เป็นใช้ครั้งเดียวแล้วก็เอาถิ้ม เออ เป็นอันหลอดน้อยน้อยส่ำประมาณนิ้วก้อย แต่น้ำยามันสิมีอยู่ประมาณบ่หลายดอก ส่ำเราหยอดสองตาพอดี นั่นล่ะ ก็เลยได้ตัวนั้นล่ะมา แล้วก็เอามาใช้ ตอนใช้มันก็โอเคอะ มันก็อันนี้อะ ดีมากมาก สวัสดีจ้าพี่ติ๊ก <laughs> ขับรถเอาเลยวันนี้พี่ติ๊ก เอบ่ได้ เอบ่ได้เฮ็ดคลิปมาสองมื้อสามมื้อเนาะ ก็คิดฮอดหมู่ เอ่อ มันก็หลายอย่างบ่มีเวลานำ แล้วก็มื้อวานนี้ก็เข้าโคเปนเฮเกนจ้า เฮ็ดคลิปไว้แล้ว เฮ็ดคลิปมื้อเช้านี้ที่ว่าเล่าให้ฟังว่าทำพาสปอร์ตสิบปี ใช้เงินเท่าไหร่อะไรยังไงก็รอฟังเดี๋ยวเอจะปล่อยคลิปเร็วๆนี้ล่ะ อาจจะเป็นของมื้ออื่น คลิปอาจจะเป็นของมื้ออื่น แต่ว่าต้อง เอต้องอยู่ เอ่อ อยู่ในอันนี้นำเนาะ พระอาทิตย์สวยมาก ขับรถกลับบ้านแล้วไปเจาะเลือดเรียบร้อย <coughs> เว้ย <coughs> จาม ก็บอกคุณหมออยู่ว่าฉันกลัวเลือดเด้อ ฉันกลัวเลือด คุณหมอก็หัวเราะ เอ๊ย บ่แม่นหมอดอก เป็นพยาบาลที่เป็นคนเจาะเลือดเอ เจาะไปหลอดหนึ่ง เพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวรอคำตอบนะคะ ประมาณอาจจะช้านิดหนึ่งเนาะ คำตอบอาจจะช้านิดหนึ่ง ก็ให้ดูในอีเมลได้เลยจ้ะ เพิ่นก็สิส่งเมลมาแล้วเราก็ล็อก log in เข้าไปเอา <coughs> Log on เนาะ log in เออ log in เข้าไปเนาะจ้ะ ตรวจไปเพราะว่า เพราะว่าอาการของ เอ่อ ไอ้ อาการของ เอ่อ ภูมิแพ้ที่เอเป็นน่ะ เอบ่แน่ใจว่าเป็นจาก เกิดจากน้องแมวอยู่บ้าน หรือว่าเกิดจาก ผงฝุ่นของ <coughs> ของ เอ่อ ตึกที่เอไปเรียนแล้วเขาเจ้าก่อสร้างแหม มีก่อสร้าง เพราะว่าการสังเกตก็คือเวลาเอนั่งเรียนอยู่ในห้องเรียน มันจะคันตาแล้วก็น้ำตาจะไหลตลอด ไหลข้างหนึ่งแล้วก็มาไหลข้างสอง กลายเป็นไหลสองข้าง แล้วมันเฮ็ดให้เราแบบว่าหนหวยแหม มันรำคาญ หนหวยนี่คือรำคาญนะพี่น้อง เป็นภาษาลาว หนหวย หนหวย รำคาญ แล้วก็เลยต้องแบบว่า พอเราขยี้ตามากมาก ตามันก็เริ่มแดง แดงแล้วก็ช้ำ จนครูอะอยากบอก ครูบอกเอว่า "ฐิติมากลับบ้านไปเถาะ อ่า แบบว่าเบิ่งแล้วบ่เป็นตารอด" เราก็ดื้ออยู่ เพราะว่ามันบ่ได้มีอาการแบบ มันบ่ได้เป็นโรคติดต่อเนาะ ภูมิแพ้นี่มันก็คือแพ้เจ้าของเป็นผู้เดียว เอบ่ได้เอาไปติดต่อคนอื่น แต่ว่าเอน่ะ ถ้าเอกลับบ้าน เอก็จะบ่ได้ความรู้มื้อนั้นที่ครูสอน ใน ในประมาณนี้ ในความคิดของเราอะ ประมาณนี้ แต่ครูก็ว่าบ่เป็นหยัง เดี๋ยวฉันจะส่ง เอ่อ ส่ง อ่า อัน อัน อันที่เราเรียนมื้อเนี้ย เดี๋ยวเข้าไปอ่านเบิ่งข้างใน ก็เลยว่าบ่เป็นหยัง บ่เอา บ่ไป บ่กลับ ประมาณนี้ล่ะ ครูเลาก็เลยยอม ต้องยอมแพ้นะ เพราะว่า เพราะว่านักเรียนก็ดื้อแหละ เอเป็นคนดื้อ <chuckles> ดื้อประมาณเนี้ย แต่ว่าก็คือถ้าเอกลับบ้านก็คือ คือมันบ่คือกันตอนครูอธิบายมันจะอีกโมเมนต์หนึ่ง กับเวลาเราไป ไปกลับบ้านมาอ่านเองมันจะอีกโมเมนต์หนึ่ง ซึ่งความเข้าใจมันสิต่างกันเดะ มันสิต่างกัน เพราะว่าภาษาก็ยากอยู่แล้วนะ ภาษาที่เราต้องแบบว่า ต้องศึกษาว่า เอ่อ ว่าการใช้ภาษาที่ครูอธิบาย เทคนิคของครูในการอธิบายกับเรามานั่งอ่านเองมันจะบ่คือกัน ก็คือเอต้องการให้คนอธิบายมากกว่าที่เอจะมานั่งอ่านเองอะนะ เอก็เลยต้องยอมแบบ ยอมอยู่ <coughs> ยอมอยู่ไปก่อน ก็จนไปหาหมอแหละ ก็เลยได้กลับบ้านเลย เพราะว่า เอ๊ย บ่ ไปหาหมอแล้วยังกลับมาโรงเรียนอีก เพราะว่าเอบ่เอากระเป๋าไป จนครูเลาก็อยากหัว ปกติคนอื่นเขาก็สิแบกกระเป๋าหนีกลับไปเลยนะ เอก็บ่ เอก็กลับมาโรงเรียนใหม่จั่งซี้นะ อืม สรุปแล้วเอก็เลยนั่นล่ะ ประมาณนี้ล่ะ ก็เลยกลายเป็นว่า เอ่อ ครูก็เลยแบบว่าต้องให้ ให้ ยอมให้เอเรียนต่อจั่งซี้นะ บางเทื่อเอก็ขออนุญาตเข้าห้องน้ำไปหยอดตาจั่งซี้แหละ ก็ครูเลาก็โอเค ก็คือแบบ คือโรงเรียนเขาก็โอเคนะ เขาก็ดีนะ เพราะว่าเขาบ่บังคับเรา ที่จริงแล้วเอขออนุญาตกลับบ้านเลยก็ได้ เพราะว่าเขาก็เห็นอยู่ว่ามันบ่ได้ บ่ได้เป็นการแบบ เอ่อ แอบอยากกลับหยังซี้นะ มีจุดประสงค์อื่นจั่งซี้นะ ทั้งทั้งที่เอก็แบบว่า ครูเขาก็เห็นว่าตาเรานี่มันแดง แดงบักคักหนึ่ง เอบ่ได้ถ่ายรูปไว้ซื่อซื่อ ถ้าถ่ายรูปไว้เพื่อนเพื่อนก็ต้องเห็นตามครูแหละว่า เธอคือบ่กลับบ้านไปโลด อิหยังประมาณเนี้ย เอก็บ่กลับ ด้วยความดื้อความมึนของเรานำเนาะพี่น้องจ๋า เรียนหนังสือว่ายากแล้ว ทำความเข้าใจว่ายากแล้ว หมู่ก็แฮ่งยากกว่าอีก บางคนเขาก็แบบคล้ายคล้ายกับว่า อันนี้เราบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้เว้าถึงผู้ใดเป็น เป็นการส่วนตัวเนาะ เว้าถึงส่วนรวมเนาะจ้ะเนาะ บางคนเขาก็แบบว่าเหมือนกับว่า เขาก็บ่อยากได้คนต่างชาติ ต่างชาติ <chuckles> คนต่างชาติเข้ากลุ่มนำ เอ้า อีหลี เอมองเหมือนกับแบบว่า คือเหมือน เหมือนกับเขามองเราเหมือนเราแบบว่า เดี๋ยวเธอก็เว้าบ่รู้เรื่อง เดี๋ยวเธอก็แบบว่าช่วยหยังบ่ได้ ช่วยหยังกลุ่มบ่ได้หยังซี้นะ แต่ที่จริงแล้วเขาก็ เขาคิดผิดเดะ เอมองว่าเขาคิดผิด เพราะว่าโอเค เราอาจจะแบบว่า เราอาจจะแบบบ่ได้เป๊ะเป๊ะเรื่อง เรื่อง เอ่อ ความเข้าใจเวลาครูสอนเนาะ แต่ว่าสังเกตเบิ่งเอายามครูสั่งงานจั่งซี้ บางคนก็ยังย่างมาถามเราอยู่ว่าแม่นบ่ แม่นบ่ เอ้า คันว่ายามเขาจับกลุ่มจั่งซี้บ่มีคนอยากได้เราดอก เอมองแบบเนี้ย ทั้งทั้งที่แบบว่า บางคนเขาก็บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้เข้าใจที่ครูอธิบายซ้ำ ห่าลางคนบ่มีความรู้เรื่อง อั่น สมมุตินะ เว้าเรื่องอันนี้ เว้าเรื่องวิชาวิทยาศาสตร์ ห่าลางคนเขาเจ้าบ่มีความรู้ซ้ำ แต่ว่า เวลาครูให้จับกลุ่มบ่อยากได้หมู่เราเดะ บ่อยากได้เดะ บ่ คล้ายคล้ายกับว่าสิไปหาแต่ไอ้คน คนบ้านเจ้าของจั่งซี้นะ ซึ่งคนบ้านเจ้าของบางคนเขาก็บ่ได้ผ่านการใช้สารเคมีมาซ้ำ จั่ง จั่ง เอ่อ จั่งเราคนไทยเราก็ยังมีเรียนมานิดนิดหน่อยหน่อยมา แต่เพียงแต่ว่าปัญหาคือว่าต้องมา หาศัพท์ใหม่แหมพี่น้อง ต้องมาหาศัพท์ ต้องมา เอ่อ จำศัพท์ใหม่ ภาษาบ้านเราใช้ตัวนี้ เป็นใช้ศัพท์ เอ่อ อาจจะศัพท์ราชการ international มา ศัพท์ ศัพท์ เอ่อ ที่เขาใช้ทั่วโลก แต่ว่าบัดนี้ประเทศเดนมาร์กบ่คือบ้านคือเมืองเขา ยามสิใช้จั่งซี้ เลาก็ใช้ภาษาเจ้าของแหม ใช้เป็น เป็นศัพท์ของเดนมาร์กน่ะ ซึ่งแบบว่าพวกเอ๋ต้องใช้ความจำมากมาก ถามเลย ถามพี่ติ๊กก็ได้ พี่ติ๊กก็ต้องรู้แหละว่าวิชาวิทยาศาสตร์น่ะ ต้องไปนั่งจำศัพท์เอาใหม่อีกเนาะ แบบ โอเค เราก็ เราก็อยู่ในระดับหนึ่ง แต่ว่าเอ๋ก็มั่นใจว่า ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่า เขาเอิ้นว่าหยัง ถึง ถึง ถึงแม้ว่าเขาสิบ่ค่อยอยากได้คนไทยนะ แต่ว่าเราก็บ่ได้อยู่แบบ ท้ายแถวคักดอกพี่น้อง เบิ่งจั่ง อั่น เฮ็ดข้อสอบบ่ได้อ่านก็ยังเฮ็ดได้อยู่ ครึ่งหนึ่งก็เฮ็ดได้อยู่ เฮ็ดผ่าน เอคาบเส้นครึ่งพอดีเลย คะแนนเต็มสิบสอง เอได้หกกึบ แต่ว่าบ่รู้ว่าจะสอบ เราก็เลยบ่ได้เตรียมตัว เพราะฉะนั้นแสดงว่าเรามีความรู้ในหัวเท่านั้น เราก็ตอบไปเท่านั้นพี่น้อง แถมยังไปแก้ แก้ แก้ใหม่แก้เก่า บ่มั่นใจแก้ใหม่ผิดเพิ่มไปอีกสองข้อ แทนที่จะได้แปดก็เหลือหก ก็เลยก็ช่างหัวมันพี่น้องจ๋า ก็ดี ดีกว่า ดีกว่าเราบ่ได้สอบ เพราะว่าบางคนเขาบ่ได้สอบ อืม เขาบ่มาเขาก็บ่ได้สอบ ครูก็บ่สามารถที่จะประเมินเขาได้ เพราะฉะนั้นเราก็ทำไปพี่น้อง ทำให้เต็มที่ไปจ้า ใกล้ฮอดบ้านแล้ว เห็นบ่ป้ายเกเซอร์นี่ <laughs> สิฮอดบ้านแล้ว เว้าไปฝอยไปพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกคนเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจก็ กับเอ๋เนาะ คันว่าไปหาหมอก็สิยาคันตาโลดบ่พี่น้อง บ่บ่บ่ เนี่ย สีเหลืองงามงามทางถนนหนทางก็ได้ อันนี้เอ๋บ่รู้ว่าเขาสิ ธงเดนมาร์กเขาสิเอาออกยามใดเนาะ ก็มารอเบิ่งว่าเขาสิเอาออกตอนใด มื้อวานลูกชายเพิ่นเครียดแหม ลูกชายพ่อใหญ่แหม เฮียฮอลเกอร์แหม เลาเครียดให้พ่อเลา <laughs> เลาบ่ยอมเข้าบ้านเลย พ่อใหญ่ไปเอิ้นจนวินก็บ่ยอมเข้าบ้าน ขับรถเอชอบเอาตูดเข้าเดะ ยามออกมันจั่งออกสำบายใจพี่น้อง ไปหาหมอมาแล้วสำบายใจบักคักหนึ่ง อย่างน้อยก็รู้แหละว่า เออ ซึบ ว่าสิแวะไปหา อั่น น้องมนต์ก็บ่ได้แวะ บ่รู้ว่าเพิ่นอยู่บ้านหรือบ่อยู่บ้าน เฮ้ย ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง อือ พาสปอร์ตไปเฮ็ดมา อั่น ก็เลยเอาออกมาเบิ่งว่า เออ เราได้อันเก่ามานำอยู่ ลืมมื้อวานนี้ ลืม ได้มาอยู่ ได้มาครบอยู่ มื้อนี้เอาไว้ก่อน ห่าลางเที่ยได้ออกไปทางนอกอีก แต่ว่าเมื่อยแรงขอกลับบ้านมากินข้าวกินน้ำก่อนเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เอเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจ้า แล้วก็นิ้วก็นิ้วก็ถือว่าบ่ทันได้ดีปานใด นิ้วที่ตอนนั้นที่เป็นนิ้วซ้น เห็นบ่ ยังบวมอยู่ แต่คิดว่าก็ลุงบอกว่าน่าจะเจ็ดถึงสิบสัปดาห์เนาะ กึกกึกก๊อกก๊อกอยู่นี่ กึกกึกก๊อกก๊อก นี่แหละจ้า เอก็จะขอลาก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเข้าบ้านไปหากินข้าวกินน้ำเนาะ เพื่อมีโอกาสได้ไปทางอื่นต่อมื้อนี้บ่รู้คือกัน ขอบคุณหลายๆเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอไปโดนๆเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า